ประเทศไทย มีมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนาน วิถีชีวิตที่งดงามและมีความหลากหลายในแต่ละท้องถิ่น ผ่านการสร้างสรรค์พัฒนาและสืบสานมรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นสะท้อนความเจริญรุ่งเรืองในทุกยุคสมัย นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และนานาอารยประเทศได้ประจักษ์ถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนกล่าวขานไปทั่วโลก กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก่อตั้งขึ้นภายใต้ภารกิจหลักในการบำรุงรักษาวัฒนธรรมไทยเพื่อทำรงไว้ให้ยั่งยืนถึงอนุชนรุ่นหลัง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเดิมคือกองวัฒนธรรมสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เปลี่ยนสถานะเป็นกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจนถึงปัจจุบัน มีรูปบุษบกตามประทีปเป็นสัญลักษณ์ประจำกรมสื่อถึงการสืบสานมรดกภูมิปัญญาของชาติไปทั่วทุกสารทิศ และแบ่งเป็นส่วนงานดังนี้ สำนักงานเลขานุการกรม กองกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม กองกิจการเครือข่ายทางวัฒนธรรม สถาบันวัฒนธรรมศึกษา และสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ โดยได้ดำเนินงานภายใต้ภารกิจหลักคือ การเชิดชูสถาบันกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ผ่านโครงการเฉลิมพระเกียรติต่างๆเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางอีกทั้งสามารถน้อมนำพระราชดำริต่างๆมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ การส่งเสริมประเพณีและวันสำคัญฟื้นฟูอนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยและวันสำคัญต่างๆของชาติภายใต้การวิวัฒน์ของกระแสโลกก่อให้เกิดความภาคภูมิใจและนำรายได้มาสู่ท้องถิ่น การยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติและศิลปินพื้นบ้าน โดยการสรรหายกย่องส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานศิลปินแห่งชาติผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมและศิลปินพื้นบ้านเพื่อเป็นแบบอย่างอันดีงามแก่เยาวชนได้เรียนรู้และเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และสืบสานศิลปะล้ำค่าสู่แผ่นดิน การบริหารจัดการเครือข่ายทางวัฒนธรรม โดยการสร้างเครือข่ายส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสืบสานรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามในวิถีชีวิตและท้องถิ่นของตน การจัดการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ดำเนินการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาของชาติที่บรรพชนได้สั่งสมและสืบทอดมาพร้อมทั้งรวบรวมจัดเก็บวิจัยส่งเสริมเผยแพร่และสืบสานองค์ความรู้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและประเทศชาติทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม การตรวจพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ กำกับดูแลกิจการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผลประโยชน์ของประชาชนคุ้มครองเด็กและเยาวชนควบคู่ไปกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์ การเปิดพื้นที่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในกำกับของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้แก่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดพื้นที่ให้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้อย่างครบวงจรในระดับชาติและนานาชาติเพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หออัครศิลปิน จัดแสดงผลงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมอันล้ำค่าของอัครศิลปินอัคราภิรักษ์ศิลปินวิสิตศิลปินและศิลปินแห่งชาติซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลงานต้นฉบับที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพรวมถึงความเป็นเลิศทางศิลปะด้านทัศนศิลป์วรรณศิลป์และศิลปะการแสดงที่สำคัญเป็นพื้นที่ให้เยาวชนได้มาสืบสานงานศิลป์กับศิลปินแห่งชาติ หอไทยนิทัศน์ จัดเป็นนิทรรศการถาวรที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนเรียนรู้วิถีความเป็นไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยการนำเสนอที่สนุกและเข้าใจง่าย ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช แหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมจัดเก็บข้อมูลพระราชกรณียกิจรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์ในพื้นที่นั้นๆอีกทั้งเป็นฐานข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชาติพันธุ์และวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเพื่อสืบสานและต่อยอดการสร้างสรรค์ก่อให้เกิดรายได้แก่ชุมชน ด้วยตระหนักถึงคุณค่าและความงดงามของวัฒนธรรม อันเป็นพื้นฐานสำคัญที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงมุ่งมั่นดำเนินภารกิจต่างๆเพื่อเป็นองค์กรแห่งความรู้และส่งเสริมพลังการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมเพื่อความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีเอกลักษณ์ที่สง่างามเป็นที่ยอมรับในนานาอารยประเทศและธำรงไว้ให้เป็นมรดกของอนุชนรุ่นหลังอย่างยั่งยืน